ถ้าอยากลงทุน จะลงทุนวันไหนดี คำตอบคือ ลงทุนวันนี้ดีที่สุด แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง วันนี้คุณเริ่มลงทุนได้แล้วด้วยมือถือ ผมจะบอกว่ามันก็ง่ายเหมือนกับการสั่งอาหารนั่นแหละครับ คุณก็แค่เลือกอาหารที่คุณอยากกิน ในเมนูก็มีหลากหลาย ทั้งไทย จีน ญี่ปุ่น ยุโรป อเมริกัน เอาจานไหนดี ขอเป็น ผัดไทย โรตี ซูชิ เบอร์เกอร์ พิซซ่า ฮะเก๋า สปาเกตตี้ แล้วก็ครัวซองครับ เหมือนในแอป Easy Invest ที่รวบรวมทุกกองทุนรวมมากมายหลายบลจ ที่ลงทุนทั้งในไทย จีน ญี่ปุ่น ยุโรป อเมริกา ให้คุณเลือกในที่เดียว ไม่ต้องเสียเวลาไปเปิดพอร์ตหลาย ๆ ที่ แค่เนี้ย อยากกินอะไร อยากลงทุนที่ไหน ก็ง่ายเหมือนกัน แล้วถ้าคุณเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่รู้จะสั่งอะไรดี ลองเลือกจากเมนูขายดี นี่ไง ในนี้ก็มีแนะนำกองทุนรวมยอดฮิต หรือลองดูโต๊ะข้างๆ หาคนที่คล้ายๆคุณ สไตล์เดียวกับคุณ ว่าเขาชอบกินอะไรกัน แล้วค่อยสั่งตามก็ได้
งั้นเดี๋ยวผมขอแบบโต๊ะนั้นนะครับ ที่หนึ่งครับ
เหมือนในแอป Easy Invest ที่ช่วยเลือกกองทุนรวมที่เหมาะกับสไตล์คุณ แต่ถ้าอยากรู้ลึก
แซลมอนตัวนี้มาจากนอร์เวย์ เลี้ยงในน้ำทะเลเย็นเจี๊ยบ ไขมันน้อย โอเมก้าสูง ทำสุกก็ได้ ทำดิบก็ได้ ไม่มีพยาธิแน่นอน
เราก็มีข้อมูลกองทุนรวมอย่างละเอียดให้คุณอ่านก่อนตัดสินใจ ถึงจะมือใหม่ ก็ลงทุนแบบมือโปรได้ หรือถ้ายังไม่รู้จะสั่งอะไรอีก อยากได้แบบไหนก็บอกเขาไป
ขอเมนูเพิ่มผัก ไม่ใส่ผงชูรส ความสุกระดับปานกลาง ผัดนาน สอง นาที ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ แคลอรี่ ราคาก็ไม่เกิน สามร้อย
เชฟก็จะเลือกเมนูที่ดีที่สุดมาให้ ไม่ต้องเลือกเอง เหมือนบริการ Robo Advisor ที่มีผู้เชี่ยวชาญและ เอ ไอ คอยจัดการและบริหารกองทุนรวมให้คุณอัตโนมัติ และทุกกองทุนรวมจากทุกบลจ.ก็จะมารวมอยู่ในหน้าเดียว เห็นยอดลงทุนครบ ดูง่าย ตรวจสอบก็ง่าย เห็นไหมครับ ใครๆก็ลงทุนได้ และถ้าคุณคิดว่าการลงทุนเป็นเรื่องง่ายมากแล้วเนี่ย เราอยากจะบอกคุณว่า เรายังมีให้คุณ มากกว่าคนอื่น ที่ Easy Invest อยากลงทุนแบบไหน ทำได้เลย ดาวน์โหลด เปิดบัญชี เริ่ม